สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ คราวก่อนเราลงคลิปสั้นในการประเดิมครัวนะคะทำเมนูแรกไปวันนี้เราก็จะมาทำมื้อค่ำทานกันนะคะ มาได้ตะแกรงอันเนี้ยมาจากใน Shopee เห็นแบบสาวๆเกาหลีเขาใช้กันก็อยากใช้บ้างแต่ว่าเตาที่คอนโดใหม่เนี่ยเป็นเตาอินฟราเรด เราก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่าแต่ว่าลองถามร้านแล้วร้านก็แจ้งว่าใช้ได้นะคะก็เลย เอามาลองย่างเห็ดดูเลยแล้วกันเพราะว่าวันนี้ไปแมคโครมาแล้วก็ได้เห็ดเป๋าฮื้อมา คืออวบมากอวบมากขาวมากฉ่ำมากๆเดี๋ยวก็ต้องมาลองย่างดูนะคะว่า มันได้จริงๆหรือเปล่า แล้วก็ทา ซีอิ๊วทาซอสนะคะอันนี้เป็นซอสแบบ เป็นซีอิ๊วขาวที่ได้แบบ ฝากหิ้ว มาจากญี่ปุ่นอะเฮ้ยมันอร่อยมากเลยอะ ยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดมันหมดจะทำยังไงดี คือแค่อันเนี้ยทาไปอร่อยเลยอะ รสชาติซอสมันแบบดีมาก ระหว่างที่ย่างเห็ดไปก็ จะทำข้าวต้มค่ะไม่ได้หุงข้าวเองมานานมากแล้วพอวันนี้หุงข้าวปรากฏข้าวแฉะมากแล้วหุงเสียเยอะเลย ก็เลยคิดว่า จะทำเป็นข้าวต้มก็แล้วกันยังไงเห็ดย่างกับ อีกเมนูที่เราจะทำก็ ทานกับข้าวต้มได้สบายอยู่แล้ว พอข้าวมันแฉะเนี่ยทำข้าวต้มคือง่ายมาก ต้มๆขยี้ๆนิดหน่อยก็คือข้าวแตกแล้วอะค่ะ โอ้วันนี้หลังจากที่ไม่ได้กินข้าวต้มมาเสียนานเราจะได้กินข้าวต้มกันแล้วทุกคน ตะแกรงเนี่ยใช้กับเตาอินฟราเรดได้จริงๆนะ แต่ว่าเตาอินฟราเรดที่มากับคอนโดบ้านใหม่ของเราเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเบามากๆเลย แบบทำกับข้าวปกติก็ค่อนข้างจะแบบร้อนช้าอยู่แล้วอะ พอต้องมาย่างผ่านอะไรแบบนี้ก็เลยโหย่างเห็ดนานมาก คิดว่าถ้าใช้กับเตาแก๊สปิกนิกอะไรอย่างงี้น่าจะดีกว่ามากค่ะ แต่ว่า หอม น่ากิน อีกเมนูที่จะทำวันนี้ก็คือผัดยอดฟักแม้วนะคะ ก็พอดีมีอกไก่สับเหลืออยู่ ก็น่าจะได้เป็น โปรตีนอย่างหนึ่งในวันนี้ ใส่พริกกับกระเทียม จากเครื่องบดที่แบบว่าใช้มือดึงลงไปก่อนเลย คือเพิ่งเคยใช้เครื่องบดที่แบบ ใช้แบบมือดึงอะค่ะ สะดวกกว่าที่คิดไว้มาก แบบว่าไม่ต้องเอาเครื่องใหญ่มาตั้งเสียบปลั๊กอะ ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงพรืดๆๆเรียบร้อย อาจจะไม่ละเอียดมากมันก็ใช้ได้นะ พอพริกกับกระเทียมเริ่มหอมก็ ใส่ไก่สับเลยจ้า อกไก่สับอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะ มันไม่แห้งกระด้างจนเกินไปอะ คนที่ไม่ชอบกินอกไก่แบบเราก็สามารถกินได้ จะเห็นได้ชัดเลยว่ากระทะ ค่อนข้างร้อนช้าค่ะ ใครมีประสบการณ์ในการใช้เตาอินฟราเรดก็แนะนำกันได้นะ ค่อนข้างจะ เหนื่อยกับการทำกับข้าวมากขึ้น เพราะว่า มันสุกช้าอะ ปกติจะปรุงรสแค่แบบซอสหอยนางรมแล้วก็ฝาเขียว แต่ว่าอย่างที่บอกว่าซีอิ๊วญี่ปุ่นตัวนั้นที่เราได้มามันดีมาก เราก็เลยใส่เติมลงไป มันมีรสชาติค่อนข้างเฉพาะของมันนะคะ ในที่สุดไก่ก็สุกเสียที <laughs> เดี๋ยวเราไปเอายอดฟักแม้วมาใส่ดีกว่าค่ะ อยากถามทุกคนเหมือนกันว่ารู้จักเมนูผัดฟักแม้วเนี่ย ยอดฟักแม้วเนี่ยมาจากที่ไหนกันบ้างคะ ของเราคือ ไม่อยากจะพูดเลยเพราะเขาจะรู้ว่าเราแก่ ก็คือจากหนังเรื่อง The Letter ก็คือเห็นในหนังแล้วเราก็อยากกิน ก็คือเป็นแบบว่าสายกินที่แท้ทรูสนใจแต่ของกินในหนัง แล้วพอได้ลองกินครั้งแรกก็คือมันก็อร่อยอะ ถือว่าไม่แปลกเลยที่นางเอกในเรื่องจะแบบชอบกิน เพราะว่าเราก็ชอบ ตอนนี้เราเป็นนางเอกได้หรือยังอะ อุ้ย ไม่ เกือบสไลด์ มื้อค่ำของเราเสร็จแล้วตักข้าวต้มแล้วมาทานข้าวกันดีกว่าค่ะ